ช็อปฟิน กินอิ่ม ชิมอร่อย รับลมหนาวเคล้าเสียงเพลง เชิญเที่ยวงานวันเดอร์ย่าไซมหัศจรรย์ณหนองย่าไซณที่ว่าการอำเภอหนองย่าไซจังหวัดสุพรรณบุรี สิบห้าถึงยี่สิบ ธันวาคมนี้ ตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป พบกับศิลปินมากมาย
Let's go!
สิบห้า ธันวาคม วงบิ๊กไบค์ สิบหก ธันวาคม พิธีเปิดงาน โดยท่านณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน พร้อมแสงสีเสียงสุดตระการตา สัมผัสกับคอนเสิร์ตจากศิลปินลูกทุ่งสาวสายเลือดสุพรรณเปาวลี
ยอมจำนนแล้วคนอย่างเธอ ต่อให้ใครจะมาเสนอก็ไม่คิดจะเปลี่ยนใจ
สิบเจ็ด ธันวาคม ออด โฟร์ เอส
ฉันรักคนยิ้มแป้น อยากเป็นแฟนคุณเสียจริง
สิบแปด ธันวาคม ประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง สิบเก้า ธันวาคม โชว์ตราวง ยี่สิบ ธันวาคม วงคาราบาว
แม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไรจุดหมาย
พลาดไม่ได้ สิบห้าถึงยี่สิบ ธันวาคมนี้ เที่ยวงานวันเดอร์ย่าไซมหัศจรรย์ณหนองย่าไซณที่ว่าการอำเภอหนองย่าไซจังหวัดสุพรรณบุรี จัดโดยอำเภอหนองย่าไซ
คืนนั้นคืนไหนใจแพ้ตัว คืนและวันอันน่ากลัวตัวแพ้ใจ ท่ามกลางแสงสี สิวิไล